ปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กับหมอกควันไฟทางภาคเหนือนั้นยังไม่ส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมทางภาคเหนือนะครับ นางนิภา รุกขมธุผู้ช่วยผู้ว่าการยุทธศาสตร์ของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.ได้ลงพื้นที่นะครับตรวจเยี่ยมนิคมอุตสาหกรรมทางภาคเหนือจังหวัดลำพูนบอกว่าปัญหาหมอกควันในทางภาคเหนือตอนนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิตของโรงงานในนิคมนะครับแม้ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่อ่อนไหวต่อสิ่งแปลกปลอมเช่นโรงงานผลิตเลนส์นะครับคือสินค้าพวกนี้กลัวที่สุดก็คือเรื่องฝุ่นเนี่ยนะครับเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แต่ขณะนี้ผู้ประกอบการก็เพิ่มความระมัดระวังในขั้นตอนการผลิตและการส่งออกมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันการนิคมก็เตรียมขยายพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมทางภาคเหนือรองรับการลงทุนที่จะคาดว่าเพิ่มขึ้นนะครับโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดหาพื้นที่ตั้งขึ้นเพิ่มเติมไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ไร่และคาดว่าจะมีความชัดเจนในไตรมาสที่สามปีนี้ครับส่วนการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเชื่อว่าจะไม่กระทบต่อแนวโน้มและทิศทางการลงทุนของเอกชนนะครับขณะที่ บี โอ ไอ ก็รายงานความคืบหน้าการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมายช่วงสามปีผ่านมาคือตั้งแต่ปีหกสามถึงปีหกห้าพบว่ามีบรรษัทข้ามชาติระดับโลกใช้ไทยเป็นฐานการลงทุนเนี่ยนะครับโดยมียอดขอรับการส่งเสริมการลงทุน สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด โครงการเป็นเม็ดเงินสูงกว่า หกแสนล้านบาทล่าสุด บี โอ ไอ ก็เตรียมเสนอบอร์ดพิจารณาโครงการลงทุนขนาดใหญ่ใน ห้า อุตสาหกรรมเป้าหมายก็ได้แก่อุตสาหกรรมไฟฟ้าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะอุตสาหกรรมดิจิทัลอุตสาหกรรม บี ซี จี และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์รวมกว่า สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด โครงการก็จะมีเม็ดเงินกว่า หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทซึ่งจะเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่บอร์ดของ บี โอ ไอ ภายในเดือนมีนาคมนี้ครับ